วันนี้จะพาทุกคนมาบุกโกดังเสื้อผ้ามือสองลับๆอีกแล้วครับ
จริงๆก็ไม่ได้ลับแล้วล่ะฮะ เพราะนี่คือโกดังที่ผมรีวิว
คนดูเป็นล้านเลยอะพี่
ผมจะพาทุกคนมาสับเสื้อผ้าโกดังแห่งนี้กัน มาลองช่วยลุ้นกันสิครับว่าผมจะได้ของดีอะไรบ้าง กับตัวแรกเลยฮะ 150 บาท Ralph Lauren บอกเลยครับที่นี่งานแบรนด์หลุดเพียบ ไม่ได้มีเฉพาะของผู้ชายนะครับ เนี่ยดูดิพาดาโกเนียเนี่ยอาเพบอยเงี้ยคือที่เนี่ยเขานำเข้าเสื้อผ้าจากอเมริกาฮะเนี่ยบูดิ Burberry โอ้โหเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นครับ Issey Miyake ครับโอ้โหราคาเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ยนี่ก็มิยาเกะครับแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เนี่ยหลุดเพียบเลยครับลืมบอกเลยฮะเราอยู่ที่มาเฟียทักไลท์อยู่ตรงถนนกิ่งแก้วสมุทรปราการฮะคือถ้าใครเป็นสายสับเสื้อผ้ามือสองอยู่แล้วเนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะช่วงนี้ต้องมาอัปเดตหน่อยสิครับผมไม่ได้มานานเลยอุ้ยนี่กระเป๋านี่เท่อยู่นะเนี่ยโอ้โหน่าใช้ว่ะกระเป๋านี่มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายฮะตอนนั้นมามีแต่ของผู้ชายฮะเผลอแผบเดียวครับงานเสื้อผ้าผู้หญิงเข้ามาเพียบเลยฮะคือถ้าคุณเป็นคนสายสับอยู่แล้วเนี่ยราคาที่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่100 บาท คือจะหาไว้ใส่เอง หรือจะหาไว้ขายทำกำไรต่อ จะเสื้อผ้าสายออฟฟิศหรืองานวินเทจรับรองฮะที่นี่มีให้เลือกเพียบ ดูแจ็คเก็ตดิโอ้โหกำลังมาเลยฮะ
ถ้าใครสนใจอยากมาดูเสื้อผ้าที่นี่โกดังมาเฟียทักไลครับ ตรงกิ่งแก้ว สมุทรปราการเรียนเชิญครับ
ถ้าใครมาไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งหมุดไว้ในใต้คอมเมนต์